ตอนนี้เป็นเวลา8:32คลาสเริ่ม8:30สายตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะ
Next station is.
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันเปิดเทอมการเรียนภาษาวันแรกของปันนะคะ ก็กำลังจะสาย <laughs> เท่าที่ดูใน map อะมันเดินทาง1ชั่วโมงปันเรียน8:30นะคะ แต่ว่าปันอะออกจากบ้านมา7:40เพราะงั้นมันก็จะไปถึง8:40ถูกไหมเออตอนนี้เราก็เลยแบบ in a rush มากนะคะหวังว่าจะไปทัน มันเป็น orientation นะวันนี้ แล้วก็น่าจะเรียนด้วยมั้งเดี๋ยวไปดูกันว่าการเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ออกกำลังกายตั้งแต่วันแรก วิ่งมาเพราะว่าเดี๋ยวข้ามถนนไม่ทัน Oh my god เห็นแดงแล้วมันไกลมากแบบ20สถานีอะแล้วอันเนี้ยคือแบบมันเร่งไม่ได้ มันไม่ได้สั่ง traffic get ปะสายตั้งแต่วันแรกเลยอะ
Next station is.
ตอนนี้เป็นเวลา8:32คลาสเริ่ม8:30อะละเดินอีก10นาทีค่ะทุกคน จะถึงแล้วทุกคนจะถึงแล้วจะถึงแล้วเห็นสีแดงๆนั่นไหมอันนั้นแหละ <sighs> ไปค่ะ
Yeah.
Christina.
Christina with C, right?
Okay.
Okay.
My name is Pan Pan. Punpun.
Oh, it's very easy.
<laughs> I'm from Thai. Oh,
It's okay. It's okay.
<laughs> I want you to guess first.
But you said Thailand. Thailand? <laughs> Yeah, you said that.
Yeah. I'm like, okay, maybe Taiwan or something.
Okay.
Yeah, but I'm from Thailand. I went to America twice for my summer and for exchange year. So yeah, I got a little bit of like experience.
The Western culture, right?
<laughs> Yeah.
Yeah, perfect.
<laughs>
When did you move to Canada?
5 days ago.
Oh my God.
<laughs> Yeah.
<laughs> This is your first class ever in ILAC in person?
<laughs>
Oh, I'm so lucky. How did you find Toronto so far?
It's quite about like Chicago vibe. It's like it's not that chaos that New York,
Uh-huh. Yeah.
but it's still like the city.
Yeah.
It's kind of like Bangkok as well. I'm from Bangkok. To be honest, I'm like more like a countryside person.
Yeah, but like because I have to continue at the Georgian College as well, so yeah, that's why I'm here.
You are from Bangkok, but you are more of a countryside person. That's interesting.
สำหรับคลาสวันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันเป็นวันแรกเนาะเขาก็อธิบายว่าต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วเขาจะสอนอะไรบ้าง แล้วต้องสอบให้ได้คะแนนเท่าไหร่ถึงจะผ่านอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งคะแนนหลักๆก็มาจาก 2 อย่างนะคะ ก็คือการสอบ IELTS ของ ILAC ซึ่งจะสอบทุกๆ 2 อาทิตย์ แล้วก็คะแนน coursework ก็คืองานในห้อง แล้วก็งานที่ต้องส่งคือ presentation กับ research essay ค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางเรียนของทุกวันนะคะ ก็คือเริ่ม8โมงครึ่งแล้วก็ 10โมงพัก 10 นาที แล้วก็พักเที่ยงครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ปันเนี่ยได้เรียนห้องที่อยู่ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะมีไมโครเวฟอย่างนี้เลย ส่วนใหญ่เขาจะเอาอาหารเที่ยงมากินกันนะคะ เพราะว่าซื้อเอาแพง ข้างล่างก็จะมีห้องเรียนเยอะหน่อย ตอนนี้เราอยู่ใน 10 minutes break นะคะ เราไม่รู้จะทำอะไรเราไปห้องน้ำมาแล้ว
Like what? When you're talking about culture,
ตอนนี้นะคะเรามาพักเที่ยงกันอยู่นะคะ เราก็มากับเพื่อนคน Hello. Hello. She's from Russia and her name is Marina. So nice to meet you. We are going to have lunch here. Maybe not here, but I'm buying the lunch here. Hopefully it's great. Oh my god. ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มาก
Because you can take a photo and it's not fair to you.
Yeah, so you can dress up creative costume and you can win prizes. We are
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ปันก็เลิกเรียนแล้ว ก็คือปันมีคลาสทุกวันตั้งแต่8โมงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ วันนี้เขาก็เหมือนแบบมันเป็นการเริ่มเรียนแหละ ไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะมากมายนะก็ถือว่า enjoy แต่ว่าชอบอเมริกามากกว่า <laughs> ตอนนี้นะคะ ปันกำลังหาร้านช้อปปิ้งที่จะสามารถไปช้อปปิ้งได้ เพราะว่าเราต้องการรองเท้าอีกคู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า แล้วเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแหละ มีเรื่องน่าตื่นเต้นอีกอย่างคือเราได้บัตรอันนี้มาเป็นบัตรเชิญนะคะ เป็น Welcome Party ซึ่งเราไม่ได้ชอบปาร์ตี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ไปหาเพื่อนใหม่เนาะ เป็นวันพุธนี้ที่ address ตามนี้ ก็น่าจะไปนะตอน5โมงครึ่ง เอาจริงว่าที่เราทำ vlog เพราะว่าเราเหงาเว้ย <laughs> แต่คือตอนนี้มันอยู่คนเดียวใช่ป่ะ แล้วก็แบบการ vlog มันเป็นการที่ทำให้เราอะได้คุย ได้แบบ express แล้วก็ได้เหมือนแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยมั้งแบบเหมือนสรุปเหตุการณ์ เพราะว่าเราต้องมาสรุปเหตุการณ์ใน vlog อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวที่นี่ก็ไม่แย่ แต่ว่ามัน ไม่รู้สิ มันเพิ่งเป็นวันแรก ๆ ด้วยมั้ง ก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยชินนะคะ ถ้าให้พูดจริง ๆ ก็คือแบบ I feel lonely sometimes แต่แบบ in another hand ก็ไม่ได้อยากที่จะมีเพื่อนแบบอะไรขนาดนั้น คือก็อยากอยู่คนเดียว get ปะโอ้หรือไม่ get งง ทุกคนผลปรากฏว่าเราหิว <laughs> แล้วเราก็อยากกลับไปตัดคลิปแหละไม่มีอารมณ์ช็อปแหละ เพราะงั้นเราจะกลับบ้านนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ นี่ก็เป็นวันแรกของการเรียนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศอะไรอย่างนี้มากขึ้น แล้วก็ได้อยู่เป็นเพื่อนเราทั้งวันเลย เย้โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย